안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลย ตัวแม่แห่งวงการตอนนี้เคลื่อนไหวกันแล้วนะครับสำหรับ Lisa ที่แฟนๆบ่นคิดถึงกัน หลังจากที่จบปาร์ตี้วันเกิดไป ตอนนี้ Lisa มาลงรูปอีกรอบนะครับ รวบรวมทุกอย่างที่ Lisa ทำในช่วงนี้ก็เอามาแจกรูปเป็น photo dump ให้แฟนๆเนี่ยได้ดูกันเลยว่า Lisa เนี่ยไปทำอะไรที่ไหนอยู่ยังไงไปไหนกันมาบ้าง ก็ขายของฉ่ำด้วย ขายลูกฉ่ำด้วย ขายความสวยฉ่ำด้วย แจกรูปแบบจุใจเลยนะครับ สิบ รูปด้วยกันใน หนึ่ง โพสต์ ตอนนี้ยอดไลค์เนี่ยเกิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไปแล้วเรียบร้อย มีทั้งแบบขายความเท่แล้วก็สินค้าจาก Loud Official นะครับ แล้วก็มีขายกระเป๋าหลุยส์วิตตอง ใบนี้เนี่ยคือแบบน่ารักมากสีเหลืองนะดูเหมือนว่าจะเป็นใบที่ร่วมกันกับศิลปินดังด้วยนะครับ น่าจะแบบหายากมากแน่นอน รูปเท่ๆที่กำลังเล่นสนุกอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสตูดิโอห้องอัดเสียงนั่นเองนะครับ Recording Studio in Los Angeles California แล้วก็มีรูปที่ Lisa เนี่ยถ่ายคลิปบุกบ้านที่เกาหลีด้วย ขายลูกๆตัว L นะครับ มีน้องเลิฟแล้วก็น้องแมวของ Lisa มีรูปที่ Lisa เข้าไปเที่ยวนะครับ ที่ Louis Vuitton The Place Bangkok นั่นเองนะครับ ก็คือสวยงามมากๆ ออร่า Lisa เปล่งประกายสุดๆ รูปที่แต่งตัวน่ารักปนกับความสวยแบบฉ่ำแบบ queen ไปเที่ยว ก็ใช้หลุยส์วิตตองเช่นเดียวกัน เป็นหลุยส์วิตตองที่แบบมีความ art art ตัวแม่ Paris Girls Night Out นะครับ เข้าช็อป Chrome Hearts ด้วยแบรนด์โปรดของ Lisa เลย แล้วก็เลือกเครื่องประดับมาเป็นสร้อยนะครับ ที่มีความชมพูดำแบบ Blackpink สีของวงนั่นเอง Lisa เนี่ยก็คือ love วง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ยังคงมีเลือดสีดำชมพู รูปเหล่านี้ Lisa รวมมาแจกให้แฟนๆหายคิดถึงกันแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ไปกดแชร์ไปคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้ดีกว่าครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.